คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นหรือทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไป เล่นเกมที่ค่าย Pragmatic ครับเกม Tiger Warrior ครับ มา เดี๋ยว ก่อนอื่นเราไปปรับ bet กันก่อนเลยครับ เดี๋ยวผม ขอ ปรับ bet ไปที่ 250ละกันครับ มาดูกันครับ สองรอบครับยังไม่มาเลย แล้วก็จะเข้าหน้า free spin เนี่ยมันต้องเป็น ตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยครับมา2นะครับ มา3ครับเรียบร้อยครับ ได้มา250ครับเข้าหน้า free spin ได้5ครั้งครับ มาเดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่ได้ครับเหลือ3ครั้งครับ ได้ตัว J มาครับ ได้มา 1,850 ครับ ตัว J มาอีกแล้วครับ ไม่เข้าครับ เหลือ1ครั้งครับ ครั้งสุดท้ายครับ มาครับ 1,000 2,000 ครับ 3,000 ครับ 4,000 แล้วครับ ได้มา 4,500 เบ็ดเสร็จได้มา 6,350 ครับ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดว่า มันเป็นรูปนกที่มีไฟแล้วมีจำนวนเงินอยู่เนี่ยถ้าได้มา5-6 ตัวเนี่ยครับผมไม่ค่อยแน่ใจ มันก็จะเข้าหน้า ฟรีโบนัสเงินนะครับ อันนี้ได้มาเท่าไหร่ 1,600 ครับ ได้มาอีก300ครับ โอ้เงียบเลยครับ อาจจะได้อีกไหมโอ้โหไม่มาครับ ได้มา500ครับ ได้มา400ครับ ได้มา50ครับ ขออีกแถวนึงสวยครับ เนี่ยมันก็จะเข้าหน้า ฟรีโบนัสเงินนะครับ เหลือ2ครั้งครับ อีกครั้งหนึ่งครับ มาไหม สวยครับ เนี่ยพอมันได้มาปุ๊บมันก็จะ ขึ้นจำนวน respin ให้เราเป็น3ครั้งเหมือนเดิมนะครับ สวยครับ โหมาหน่อยมาหน่อยขอหน่อย สวยครับ5ช่องขอเต็มจอเลยได้ป่ะ โอ้โหไม่มาครับ โอ้โหหมดแล้วอย่างนี้ ก็มาดูกันครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ 5,000 แล้วครับ 6,000 7,000 9,000 11,000 14,000 ประมาณ 14,000 ครับ ได้มา 14,000 ครับ ก็ไปเสร็จแล้วบวกมา 18,100 นะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูครับ ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกมนี้
เว็บ IMI 555 ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับ เว็บนี้เนี่ยมีสล็อตมีค่ายสล็อตอะครับให้เราถึง 14 ค่ายครับก็เป็นค่ายชั้นนำทั้งนั้นนะครับที่สำคัญนะครับเว็บเนี้ยไม่ต้องโยกเงินเข้าออกให้เสียเวลาเลยครับและก็เว็บนี้นะครับฝากถอนแบบ auto นะครับ
ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ